สวัสดีครับพบกับรายการ GamerKillER นะเรามาเล่น
ไม่เป็นของมา
Lost Saga นะใน Draft Mode นะฮะ
ไหนเป็นงี้วะ
คนแค่นะฮะ ตัวเล็ก
มันไม่แลนทีมอ่ะ
เตี้ยมากบอกตรง
เรามากินไก่กันเอง
ไก่ป่อง
นี่ไงไก่ โอ้
เออไก่จริงนี่แหละไก่จริงอะไรจริงเนี่ย
โอ้ยเอ้ยไม่ไก่ละไม่ไก่ละเจ็บมาก
KFC เปล่าครับ เขาว่าหลังนะมาทำไม
KFC นี่ก็กรอบนอกนุ่มในนะฮะ อร่อยดี
โอ้โหเจ็บไหม
นอกนุ่มใน
งั้นเลยฮะ
เดี๋ยวโอ้ ปิดอูแกไปไหนของแก
มาลุมสวานเดี๋ยวไปช่วยก็เดี๋ยวไปช่วย ดูหมดพอดีอะ
โอ้
ยาวไหมโจยาวไหม
ไม่ยาวไม่เหลือ
โอ้ย
เอ้ยไม่เจ้ย อุ้ยขึ้นทันขึ้นทันอยู่ฮะ
โอ้ยแกนี่แกไปไหน
ไม่ทันละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
ของแก
เอาคุณจะหนีไงด้วยผมก็หมดเหมือนกัน
เอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ พ่อมึงเหรอ
ทำอะไร No no you can't kill me มา don't matter
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ไม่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 
ไอ้เหี้ย แม่งยังจะเสือกอันนั้นอีก
ไม่มีใครช่วยกูเลย
ฉันยังไม่ตายฉันกลัว
โอ้โหจบ
เจ็บเลยกู
เอ้ยยังไม่จบอ่ะเปียวทำไมตายยากงี้
เปียวไม่เปียวไม่เจ็บ ไปไหนอ่ะเปียว
ไล่ดิฮะรออะไร
อะไรดีฮะรออะไร
ไปไหนอ่ะเปียว
เดียว
กลับบ้านเกิดกลับบ้านเกิด
บ้านเกิดอยู่นี่แหละบ้านเกิดคุณอยู่นี่แหละ
เอ้าโจโจ
ไปไหนอ่ะ
ช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ว
ไปไหนอ่ะ
ช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้
ทำไมมึงต้องมาขัดกูด้วยโจ
ไม่ คิดว่าอะไรอ่ะโจโดนทำอย่างเงี้ยโจอ่ะ
เอ้ย
โจยาโจตลอนแอร์ไม่ได้มีคนแอร์
โค้งอย่างแรงแหละ
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ย no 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 you can kill me
โอ้ ว่าเอาคิวหมดเลยอ่ะโอ้ไม่แบ่งรู้จักแบ่ง
fuck yeah
ไปไหนอ่ะเปียว
ขึ้นมาอีกก็โดนอีกอะ
เออ
โอ้ยชิบหายละชิบหายละ
ไปไหน
น้ำแข็ง เดี๋ยวเว้ย
เอ้ย
นัดเดียวก็เสียวได้
เออไปไหนไปไหน
อะไรอ่ะผมได้คิวเดียวเอง
อย่างน้อยก็ไม่โดน2 คิว
อย่างน้อยก็โชคดีไปอะไรประมาณเนี้ย
มาเล่น Power Stone ใน Lost Saga กันเนี่ยไปครับ
จะทำเพื่ออะไร
ก็ขออธิบายกฎการเล่น Power Stone นะครับก็คือให้ตีหินของฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหินของฝ่ายเรานะฮะ
หินนี่ใช่อวัยวะเพศของผู้หญิงหรือเปล่า
โอ้ย
ไอ้เหี้ยติดเลทอันนี้มึง
มุกนี้มึงอย่าเล่นเลยเฮ้ย
เอ้ย โกงไปป่ะ
คนถ่าย
ชนะแล้วโว้ยชนะแล้ว
โกงไปป่ะ
อย่าให้เล่นบ้างนะ อย่าให้เล่นมาเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวคนเฝ้าเองเดี๋ยวคนเฝ้าเอง
ไม่มาตีหินเลยอะ
เอาไวกิ้งตีเว้ย
เออ
เอาไวกิ้งตีเว้ย
ตัวป่วน
ไปไหน
หนักเลย
เฮ้ยกันเนี่ย ไม่โดนหรอก
เฝ้าหินดูไปให้เปียวไปช่วยเฝ้าหินดู
ได้แล้ว
โจ
ป่าอะไรเงี้ยเราก็โชว์ skill อัดเลยมาเล่นดีแล้วนะมาเล่นมงเล่นมังละ ก็จะปั๊มซะหน่อย โอ้ปล่อยมาตีหินไปก็ได้เราตีหินคืนก็พอ
เฮ้ยกันนิดกันนิดกันนิด
เปียวเฝ้าไว้โอ้ตายไม่เป็นไรเปียวเฝ้าไว้ได้เปียวเฝ้าไว้ได้พอ
เปียวเปียวเปียวเร็วเร็ว
ตีดิตี
ตีเลยเร็ว
ให้เปียวไม่บอกให้
ตี
เร็ว
เฝ้าไม่ได้
ตีตีตี
เร็วเร็ว
บอกให้อะไร
ตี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 
เฝ้าเฝ้า
บอกให้เฝ้าอ่ะเปียวอ่ะ
เรียบร้อย
ไอ้เปียวทำอะไร
ทำอะไรอ่ะบอกให้เฝ้าไม่ได้ให้ตีมันคือรอแบบรอมันตีเราก็ตีหินกลับอะไรเงี้ยไปขัดมันตอนมันตี แล้วไม่เป็นอ่ะอะไรอ่ะ
การเดียนนะ
ถ้าสองนี่กูชนะแล้วเนี่ย
โอ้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 
เล่นไม่เป็นอ่ะโอ้เซ็ง
มาเล่นเดธแมทกันนะกับเหมือนเดิมเนี่ยไปเลย let's go โอเคเย็ดเป็ด
มากูนักดู
วันนี้เป็นอะไรกระดานนี้ไม่เข้าใจ
มาผมจะเล่นมอนนะฮะไม่รู้อะเอ้ย
วันนี้เป็น
มอนมัง เป็นพระ
โอ้มันมาเลยมาถึงก็แม่
อะไรกัน
ผมเป็นพระอย่าไล่ผม
งโดนเลยไอ้สัตว์
ใครเอ่ยอ่ะ
เอ้ยทำไมแม่งลุมกูจังวะ
ไม่ได้ลุมไม่ได้ลุม เฮ้ยมังจากไหน
ไม่รวม
อุ้ยรู้ดีรู้ดีดีรู้ดี เฮ้ยโจ๊กทำไมทำกันอย่างเงี้ย
เอ้ยอย่าดันกูดิ
ใครได้ต้องจะดันกู
โอ้ยหมกเร็วจังวะ โอ้ย
มันเล่นกูเหรอ เฮ้ยข้ามฝั่งเล่นกูเหรอ
เฮ้ยเปียวยา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เห็นผมเล่นมังแล้วเอาใหญ่นะ
นี่มันโจ
เฮ้ย
ผมเล่นมัง
โดนมันนี่
เฮ้ย เอ้ยกู
มึงไปเลย
ไอ้เหี้ยมึงเล่นเอ้ย thank you
ไอ้กันนี้มันจะตายแล้วกันนี้มันจะตายแล้วไปไหน
ระวังจะได้กินผมนะฮะ เฮ้ย บอกไม่ได้กินไงก็ไม่ได้กินดิ
ไม่ได้กินอะอะไรล่ะ ไปไหน
แล้วผมไม่อร่อยอะบอกว่าเนื้อไม่อร่อยไง
เนื้อไม่อร่อยชิบหาย
บอกว่าเนื้อไม่อร่อยบอกว่าเนื้อไม่อร่อย
หลับไอ้เหี้ยกูว่าหลับ
เจริญเจริญ
ชิบหาย
มาโดคิวฮะ
ไม่ตกครับ ไปแล้วครับ
เฮ้ยผมจะโดคิวเองเนี่ย ไม่ก็
โอ
เจอคิวแล้วทีนี้
เล่นดีๆอะเดี๋ยวเล่นดีๆละไม่ไหวละ
้
เรียบร้อยครับ
โอ้โ
ไม่น่า
ไปเลย
ห
เจ็บเท่าไหร่
ครับ
ไอ้เคอร์กลวยนะครับ
เห็นเล่น
เฮ้ยเหลือกี่วิ
มังแล้วใหญ่นะเห็นเล่นมังเอาใหญ่นะ
อีก 300ช่วยด้วยช่วยด้วย ทำไมทำกันเนี่ยโอ้
ไอ้เปียวก็ตายเปียวก็ตายเราไล่เลยฮะ
โอ้อย่าทำกันอย่างนี้สิทำไมทำกันอย่างเงี้ย ไม่มีทางเปียวไม่ได้แอมกูหรอก
ผมไม่รู้ว่าใครก็ตายผมไล่หมดอะ
แอม
เฮ้ยเชิญหน่อยเชิญหน่อยเชิญหน่อย
โอ้ยเปียวโดคิวอะอะไรวะ
ตัวเจียกมาแล้ว
นี่ก็ตัว
ไปแล้ว
ไอ้ยัด
เออแม่ง
เฮ้ยอุจการแก้ก่อนนะ
เฮ้ยใจเย็น
มีการล้อมกลุ่มกันนะฮะเกิดการล้อมกลุ่มกันแล้วนะฮะ
ขายเกอร์แม่งเลยไอ้เกอร์ไม่เกรียนขายเกอร์แม่งเลย
เฮ้ยอะไรอะยุ่งอะไรกับผม
เฮ้ยกูโดนทำไมเล่า
ขายเกอร์แม่งเลย
ยุ่งอะไรกับผมอะผมรักตาดีสุดในกลุ่มแล้วโดนลุมอย่างนี้ได้ไง
ขายเกอร์แม่งเลย
โอ้ตอแหลชัดตอแหลชัด
เฮ้ยทำไมโดนลุมกันเนี่ย
ขายเกอร์แม่ง
ทำไมลุมผมกันอย่างเงี้
ไปเล่า
ย
เปียวมายุ่งเดี๋ยวก็โดนฆ่าเป็นรายแรกหรอก
โอ้ยทำไมโดนปัดกันอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวกูฆ่าไปหลายแรกแบบขายเกอร์แม่ง
เออค่ายเกอร์ก่อน
อย่างนี้มีเรื่องนะฮะโดดนี้มีเรื่องนะ
ไม่มันโดดผิดครับ
โอ้ยแล้วมันลงอะไรที่ผมเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยโจถอยก่อนนี่เออนั่นแหละ
เอาโจโดนไปด้วยเลยเป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึง
เออโดนด้วยเลยไอ้เหี้ยเออ
รับกรรมไปเลย
กระเนียด
โทษ
เอาไอ้เหี้ยกูจะได้เก็บชุด
เก็บคิวไม่ได้ skill เล่นมาเครียดแล้วเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วเฮียกูคิดค่าพวกมึงรอบเดียวทำไมมึงเล่นกูสักสองสามรอบเลยนะ มึงแค่อะไรกูสอง
ไอ้นี่ตัวดีเลยไอ้เปียวเนี่ยเอาแต่หนี
กูขอโทษกูทำอะไรผิด
เอาชุดน้ำแข็ง
กูทำอะไรผิดกูแค่ดีอัดหน้าพวกมึง
ชุดน้ำ
โอ้ไม่เจ็บครับ
ใครอยู่นั้น
โอ้ย กาก
ใครอยู่ตรงนั้น
โอ้
ลุมเลยกันนิด
ไม่มี skill อัดเลย
พ่ อมึงพ่อมึงพ่อมึง
เดี๋ยวคุ้มกันให้คุ้มกันให้
เปรี้ยวช่วยกันด้วย โจไม่ก็เปรี้ยวไปนะ
เดี๋ยว infinite ใส่มันดีกว่า
ช่วยกันด้วย
เปียวเหรอ โอ้ยเข้าไปได้เฉยเลย
ขอบคุณ ขอบคุณ
วิ่งไอ้จัดกระนิด
ไม่รู้
มึงต้องขอบคุณกูด้วยไอ้เกอร์
มึงเปรี้ยวไปพอเถอะเดี๋ยวเราเอง
มึงต้องขอบคุณกูด้วยไอ้สัตว์
พ่อมึงเปรี้ยว
ขอบใจเปียว
เฮียตัวดี
ไปไหนมึงไปไหน
ไปแล้วอย่าไล่อย่าไล่กันอีกที
ไปไหน
โอ้โห
ไปไหน
ไม่ได้กันอีก
กูไม่จน
แค่หนึ่ง
กูลงน้ำกูไม่สน มึงไปไหน
ดับไปเถอะดับไปเถอะ
ช่วยผม
มึงไปไหน
ฉันยังหนีได้ฉันยังหนีได้
โอ้ ทำอะไรครับ
โอ้ยเบื่อ
ที่หนึ่งครับ
เอาแต่หนีที่หนึ่งเอาแต่โดคิว
โอ้
เป็นไรเล่า
นี่
ไม่ตายเลย ที่หนึ่งกาก
ใครที่หนึ่งวะ
ผมนี่
มึงกับใครมึงกับใคร
เหี้ยมวยไทย
เออสวัสดี
เชียร์ไทเกอร์
เจอไทเกอร์วะ
เชียร์เปียวดีกว่า
เจอไทเกอร์
เฮ้ยอย่าเชียร์เราเลยเราอ่อน
ไทเกอร์มันเล่นตัวนี้มันน่าจะโหด
จะมีการล้างแค้นเกิดขึ้นนะฮะ
เนี่ยมันแกเมื่อกี้ทำไมไม่ตีต่อไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เรื่องของมันไม่เสือกเลยวะ
อย่าเล่นมันไม่ค่อยคล่องนะตัวออกมา
เอ้ยเจ็บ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 อุ้ยเจ็บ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  ไปไหน
หนีไปไหนเราเปรี้ยวเปรี้ยวดูเลือดด้วยนะ
อ้าว ไทเกอร์ไทเกอร์
การ แนวแม่นี่เป็นไงล่ะดูเอาแต่โดดตีจะให้เอาของมาเล่น
โอ้ตีจอกเกาะ
ไอ้
เอาดิเอาดิ
อีก
เกาะไอ้เหี้ยตายตาย
มาดิ มาดิ
โดนซ้ำก่อน
ตายตายกูว่าตาย ตีเจาะเกาะ
และ23 เปโซฮะหลังจากเลือกผู้ชนะถูกต้อง
ตีจอกเกาะ
ไอ้เด้23เปโซ กูไม่เจอไทเกอร์แล้วไม่เจอโอ้โหกูเสียวที่หายอะ
ว่าเจอเกิด
เออกูว่ามึงเจอเกินนะ
ไทเกอร์
โอ้เลยจังหวะฮะถ้าเกิดตีล้มถ้าเกิดล้มเมื่อไหร่นะฮะ
อ้าวชิบหาย
เอาอัดไปแล้วฮะ infinite combo ซ้ำหรือไม่ทันเวลาจะทันหรือไม่นะเวลาจะทันหรือไม่โอ้หนีเลย้โอ้หนีเลยหนีเลยหนี
โอ
เอ้ยเอ้ย
ไปไหนมึง เนี่ย
หรือไม่ คลิปอยู่
มึงเจออู่แล้วแหละโจ
อ่ะครับโดนไม่โดนนะ
เอ้ยเฮ้ยไปไหนมึงอย่าหนีดิ
โอ้โห
เราถูกต้องที่3เปโซนะฮะ
ถ้าติดมุมอ่ะมึงตายแน่กูบอกไว้ก่อน
เป็นคนตีน
ส่วนครับโดนแล้วโอ้โหโดน infinite หรือไม่ครับโดนเอาพลาดเอายังไม่พลาดฮะครับมีการเกิดการตีวืดไปซีสองทีนะครับแต่หลบได้ครับโดน infinite ต่อหรือไม่ฮะมันลึกเอาไม่โดนนะฮะน่าเสียดายจริงๆครับเอาหลบแล้วครับไม่โดนนะยังไม่โดนนะเอาละครับใครจะเป็นฝ่ายโดนก่อนแน่ฮะโดนโจโดนไปก่อนแล้วครับเลือดลดไปเยอะมากเลยฮะ
จำไม่ได้ฝีมือตกมากอ่ะ
ไปละ
เราว่าต่อไปใครเจอใครครับ
นะครับโจโดนไปก่อนโดน infinite ต่อเนื่องนะฮะ
ต่อไปเจอฮาจิโตะครับ
ไอโอลี่เหรอเดี๋ยวเจอ infantry เดี๋ยวเจอ infantry นะฮะ เชื่อที่เดี๋ยวไม่เล่น infantry กัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ทันเวลาไม่พอ
โอ้ เมื่อกี้ถ้าต่อยทันนะ
ถ้าแม่งต่อยเรือได้เมื่อกี้แม่งตายแล้วเนี่ย
เออ
ซื้อมา
ผมเชียร์กันนิดอันนี้ผมเชียร์กันนิดครับ
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่มันเล่นอะไร
ไปแล้วฮะ
อินฟันทรี
โอ้ยสัตว์
มาดิฮะรออยู่ ยังรออยู่ที่เดิมเสมอตลอดไป ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันก็ฝากเอาไว้ อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า
เฮียกุนตีนโอ้โหเราว่ามึงไม่รอดว่ะอันนี้ <laughs> กูว่ามึงไม่รอดหรอกงานเนี่ย
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า
กูว่ามึงไม่รอดเหมือนกันเนี่ย
โอ้โหโหดดีอ่ะ เฮ้ย
ไม่โดนนะหลบได้โอ้ยกัน
มัน
จับกดผู้หญิงอะอะไรอะโอ้โห
โอ้ยจะกด skill สวนนะเนี่ยจับกดด้วยดอก skill จับไปอีกกดไม่พอล็อก skill อีกไอ้เลวเว้ย
ติดมุมอะ โอ้โหจับกดผู้หญิงอะไรอะทำไมเป็นคนนี้อะ
นั่นดีเป็นคนเงี้ย มันการล็อก skill นะมันการดับ skill อะไรด้วยนะเลวอ่ะโอ้
โอ้
เจ็บเจ็บเจ็บ
หาตีแล้วหนีฟักยู
เฮ้ยไอ้ห่าตีหนีไป นั่นดักถ้าเจออินเฟน
อะไรแล้ว
โอ้
ตี้คว
ยไม่เจ็บเท่าไหร่ไอ้ตีมัน
รจะเล่นไคโอนะ
รู้สึกกูไม่อยากเป็นคิวต่อไปเลยวะ
รู้สึกกูไม่อยากเป็นคิวแบบ
เดียวขอล้างแค่โอ้ยโหมันดีค้างด้วยดีค้างเหรอ
กูเชียร์กันนี่ต่อดีกว่า
เชียร์กันต่อ
ลิงโหลดกระสุน
ยังเสือกโดนอีก
อย่าให้มันรีโหลด กูแนะนำต้องใช้เดวิลสู้มันอ่ะ เนี่ยแม่งสไลด์นอนหนีสัตว์แล้วก็ยิง
มันก็ทำเหมือนกันไม่ต้องมาเนียนเลย ก่อนมันก็ทำ
รู้สึกว่าผมน่าจะเป็นรายต่อไปนะฮะ
ต่อไปเจอใครอ่ะต่อผมเจอใคร
เลยกูว่ากูเลิกเล่นแหละ
เดี๋ยวผมคิดตัว
เรียกไทเกอร์
ไม่ตู้อู่ไม่เจอเนี่ย
จะทำทั้งหมดกี่รอบเนี่ยไทเกอร์
เฮ้ยเดี๋ยวแก้ผมขอเวลาก่อนแป๊บนึงนะผมขอเวลาก่อนแป๊บนึงผมขอเวลาก่อนแป๊บนึงเตรียม
ไม่ทราบครับ
เกอร์เราต้องทำกี่รอบเนี่ยเราต้องเล่น
ตัว
โอ้โหลู
กี่รอบ
ของ
ซิฟัสไอ้เหี้ยลูซิฟัส
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ลูซิฟัสฟัดลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ฟัดฟัดลูซิฟัส
พ่อมึงตายเป็นผู้ที่อะไร
เจ็บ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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
คือจัดเป็นดีเฟนเดอร์สู้กันนี่ดีกว่า
ไม่รู้ก็ได้
ตุ๋ยตูดไอ้สัตว์เก
เออก็เกย์ไงเกย์เป็นคนอย่างนี้แหละเออ ไม่รู้ก็ได้
เกอร์แม่งชอบเข้าข้างหลัง
โอ้ยจะโดนอีกรู้
เออใช่
นี่
ทาง เอาดิ
โอ้ยเจ็บเจ็บเกอมึงหนีเลยเกอโอ้
มึงยิงกูจังเลย
เออ หนามันมาทีแบบแค่เกลียดว่าเลยตัวดีตัวเนี้ย จะเล่นงี้เหรอ ไม่ลุกก็ได้
แต่กูได้เจอไทเกอร์กูไม่รู้จะทำ
ไม่
เออตีจอกก่ออีกมือ
ไงวะ
ไม่ลุกอ่ะไม่ลุกอ่ะไม่ลุกอ่ะ
ลูกอยู่นะจริง
มันไม่แน่จริงไงมันเลยไม่ลุก มันเลยรับ
ใช่
ทุย
ผมเป็นเค้กผมไม่ได้เป็นเมะ
โอ้ย
เกอร์
หนีแล้ว
หนี
เนี้ย
หนีแล้ว
ดีไหมฮะไม่เป็นไรอะผมไม่โดนคิวง่ายเลยกัน
โอ้ไทเกอร์เอ้ย
เพราะกูลืม
ไม่มีใครเชียร์เกอร์เลย จากเท่าที่ดูพลังตอนนี้คือ <laughs> อู๋แม่งมีสิทธิ์ชนะ
เอ้า
เกอร์มึงทำเชี่ยอะไรวะ
คือกูงงอยู่เมื่อกี้กูแหลกหรือเปล่า
มันแหลกออก5 ขีดทุกคนนะคุณหลอนเอง skill อัดเลยโอ้ skill อัดเลย ตับ
กูไม่ลุกก็ได้
<laughs>
ไอ้เหี้ยทำไม
มีของลุกเหรอ
แม่ง
ชิงกำแพงแล้วชิงกำแพงแล้วฮะไม่ combo ต่อ
ใครเชียร์เกอร์วะใครเชียร์เกอร์
ใครเช็คเกอร์วะ
โจเหรอ
อืม
แม่งเคาน์เตอร์ไม่ได้ฮะ นี่ที่ กูก็จับเขา
โอ้เขาจะกลับเลยโอ้ไม่ทันหรอกโอ้เจ็บเหมือนกันนะ
รู้สึกว่ากูจะเชียร์คนถูก
เมื่อกี้ถ้าโดนจังๆอีกรอบนะ
เป็นเหมือนกัน